ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนแปลง จากวันที่ 1 ตุลาคมเป็นต้นไปแล้วจะรักษาพยาบาลกันอย่างไร
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขก็ออกมาได้แจ้งกันแล้วนะคะว่าสิทธิ์ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมนะคะ
ถ้าเราติดเชื้อโควิดตั้งแต่วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไป
ค่ะ
จะมีวิธีการดูแลรักษาพยาบาลอย่างไรครับ
ค่ะรักษาจากกองทุนที่เรามีสิทธิ์อยู่ค่ะเราเป็นกองทุนประกันสังคมก็ไปรักษากับโรงพยาบาลประกันสังคม
มีบัตรทอง บัตรทองเริ่มต้นที่ไหนไปที่นั่น
ใช่ค่ะปฐมภูมินะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณอาการวิกฤตหายใจไม่ออกแล้วอย่างนี้นะคะให้รักษาได้ทุกที่ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนตามโครงการของ
ครับ
UCEP Plus นั่นเองนะคะ
ยูเซปพลัสยูเซปพลัส
โดยเบิกค่าใช้จ่ายการรักษาพยาบาลตามหลักเกณฑ์ที่ทางสธ.ได้กำหนดเอาไว้ค่ะ
ก็อย่างนี้ครับเอาให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพ ถ้าว่าตรวจ ATK รู้สึกว่าไม่สู้ดี นะ มีดูจะมีไข้
ค่ะ
นะครับจมูกก็
ตันหายใจไม่ค่อยออก
หายใจไม่ออกนะครับตรวจ ATK
เสียงเปลี่ยน
รู้แล้วนี่ไปไหนมาไม่ใช่ไปตากฝนแล้วฝนตกเป็นหวัดนะ
ค่ะ
ไปไหนมาอะไรเงี้ยนะครับก็ตรวจ ATK ถ้าพบว่าติดเชื้อสิทธิ์ท่านอยู่ที่ไหนสิทธิ์ บัตรทอง ติดต่อที่โรงพยาบาลบัตรทองนะครับสิทธิ์ประกันสังคมติดต่อประกันสังคม ถ้านิดๆหน่อยๆเขาก็จ่ายยาแค่ยาตามอาการ
ใช่ค่ะ
นะครับจ่ายฟ้าทลายโจรแต่ถ้ามีอาการและก็มีความเสี่ยงมีอาการและมีความเสี่ยงนะอย่างเช่นกลุ่มเสี่ยงเนี้ยนะ
ใช่
เขาอาจจะพิจารณาจ่ายฟาวิพิลาเวียเรเดมซิเวีย
กลุ่ม 608
แพคโลวิดอะไรเงี้ยนะ
แพ็คโลวิดใช่
ก็จะมีวิธีการแบบนี้ ทีนี้ถ้าเจ็บป่วยฉุกเฉินไปโรงพยาบาลบัตรทองตัวเองไม่ทันละนะครับเป็นโควิดเนี่ยนะใช้สิทธิ์
ค่ะ ใช้เสร็จ UCEP Plus ค่ะ
UCEP Plus
เข้าได้ทุกที่
แล้วก็ คือคำว่า UCEP เอาตีความเอา UCEP ก่อนมันมี UCEP แบบธรรมดากับ plus นะ ถ้า UCEP ธรรมดาสมมุติว่าเราเป็นโรคอื่นนะครับเกิดหัวใจกำเริบฉุกเฉินกระทันหันขึ้นมา ก็เข้า UCEP Plus เข้าโรงพยาบาลไหนที่ใกล้ที่สุดก็ได้โรงพยาบาลรัฐก็ได้เอกชนก็ได้ที่ใกล้ที่สุดนะครับเข้าได้เลยนะครับหมอวินิจฉัยเอ้านี่ฉุกเฉินนี่ฉุกเฉินก็เข้าเลยแต่ว่าภายใน72ชั่วโมงนี่ต้องเคลื่อนย้ายนะ
ต้องย้ายกลับไปโรงพยาบาลเดิม
กลับไปสิทธิ์ของตัวเอง
ใช่
นะครับถ้าเว้นแต่ว่าโรงพยาบาลสิทธิ์ของตัวเองบอกว่าอย่าเพิ่งมาเลยที่นี้เครื่องมือเราไม่พร้อมโรคนี้อาการหนักนะครับรักษาต่อที่นั่นต่อไปเลยจนหายนะครับหรือว่าให้มันดีขึ้นกว่านี้ก่อนแล้วค่อยกลับมาฟักฟื้นที่เดิม
ค่ะ ก็ประมาณ3วัน
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวโรงพยาบาลตามสิทธิ์เขาจะตามจ่ายให้เองเท่าไหร่ก็ตามจ่ายให้
ใช่ไหม ค่ะ
แต่ถ้ากรณีที่เป็นโควิดได้สิทธิ์ U10 plus เนี่ยคือรักษาจนหาย
ไม่ต้องย้ายโรงพยาบาลไปไหนเลย
ไม่ต้องย้าย นะไม่ต้องย้าย
ก็เขาไม่อยากให้จะอยากคือโควิดก็ไม่อยากให้ย้ายที่ไปเยอะๆเนอะ
ใช่ใช่
<laughs> ถึงเหตุ
ย้ายจากนี้ไปติดโน่นต่อ
ปัจจัยคือตรงนั้นหลักๆ
ใช่จนหาย
<laughs> อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไป
นะครับแล้วก็วันที่1ตุลาคมเป็นต้นไปเห็นว่าจะไม่มีการ รายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าผมจะบอกได้ว่าผมว่าประชาชนก็ยังอยากจะทราบอยู่นะเอาสัก7วันครั้งนะ
อืมใช่
7วันก็รายงานให้ประชาชนได้ทราบสักครั้งหนึ่งและอย่างน้อยเนี่ยผมว่าทุกสัปดาห์เนี่ยท่านต้องสรุปสถานการณ์โควิดอ่ะ
จริงๆเนี่ยนะคะรายงานวันศุกร์ก็ดีค่ะเพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์คนจะออกไปใช้ชีวิต จะได้ระวังหน่อยสังวรไว้หน่อยว่ามันยังอยู่เยอะอยู่นะเนี่ย
ใช่ ต้องรายงานสถานการณ์ให้ชาวบ้านได้ทราบนะครับบ้านอื่นเมืองอื่นเรื่องของเขาแต่บ้านเราเมืองเราเราก็ต้องว่ากันตามที่เราจะต้องดูแลกันนะเพื่อความไม่ประมาทนะครับ
ค่ะ